การออกกำลังกาย ห้า นาทีทุกวัน ด้วย หก ท่าง่ายๆที่บ้านดีกว่าการเดินเสียอีกฉัน รู้ว่ามีความเศร้าลึกๆที่หลายคนวัยเกิน หกสิบ ปีต้องเผชิญนั่นคือความรู้สึกไร้พลังเมื่อเดินไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนบางคนปวดเข่าบางคนเวียนหัวเมื่อลุกขึ้นบางคนแค่เดินไม่กี่ก้าวก็รู้สึกเหนื่อยหอบแทบขาดใจบางคนเคยชอบเดินเล่นในสวนสาธารณะแต่ตอนนี้แค่คิดถึงการออกจากบ้านก็รู้สึกท้อใจนั่งนานก็ไม่ดีแต่เดินก็เจ็บแล้วจะทำอย่างไรคำตอบคือคุณยังสามารถเคลื่อนไหวดูแลหัวใจและการไหลเวียนเลือดในร่างกายได้โดยไม่ต้องเอ ดิน จริงๆแล้วมีท่าออกกำลังกายง่ายๆที่คุณทำได้บนเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นไม่ต้องออกนอกบ้านไม่ต้องใช้อุปกรณ์แค่มีความอดทนเล็กน้อยวันละ ห้า นาทีต่อไปนี้ฉันจะแบ่งปัน หก ท่าออกกำลังกายที่อ่อนโยนแต่ได้ผลดีเยี่ยมท่าเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นลดอาการบวมน้ำแต่ยังช่วยลดความกังวลและจุดประกายความเชื่อมั่นว่าคุณยังทำสิ่งดีๆให้ร่างกายได้ทุกวัน ใครเห็นท่าไหนง่ายลองทำเลยท่าที่หนึ่งเขย่งปลายเท้าและยกส้นเท้าขณะนั่ง ถ้าคุณต้องนั่งนานหรือรู้สึกเท้าเย็นชาหรือบวมเล็กน้อยในช่วงบ่ายท่านี้เป็นหนึ่งในท่าที่ง่ายแต่ได้ผลดีมากคุณแค่นั่งตัวตรงบนเก้าอี้วางเท้าทั้งสองข้างราบกับพื้นแล้วค่อยๆเขย่งส้นเท้าขึ้นค้างไว้สักครู่แล้วลดลงจากนั้นวางส้นเท้าลงยกปลายเท้าขึ้นแล้วลดลงทำช้าๆสม่ำเสมอใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีวันละ สองถึงสาม ครั้ง ฟังดูง่ายแต่ท่านี้มีประโยชน์มากเมื่อคุณขยับน่องเช่นนี้เลือด ในขาจะถูกผลักกลับไปที่หัวใจได้ง่ายขึ้นในทางการแพทย์น่องถูกเรียกว่าหัวใจที่สองเพราะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีโดยเฉพาะเมื่อนั่งนานนอกจากลดอาการชาเท้าท่านี้ยังช่วยป้องกันลิ่มเลือดซึ่งเป็นภาวะอันตรายที่ผู้สูงวัยมักมองข้ามมันยังลดอาการบวมข้อเท้าทำให้เท้าอุ่นและเบาขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของท่านี้ไม่ใช่แค่ผลทางกายภาพแต่เป็นความรู้สึกควบคุมได้แค่การเคลื่อนไหวเล็กๆคุณกำลังส่งสัญญาณบวกให้ร่างกายว่าฉันยังเคลื่อนไหวได้ฉันยังดูแลตัว เองได้ ท่าที่สองยกขาขณะนั่ง มีสิ่งที่น่าสนใจที่หลายคนไม่รู้ขาไม่เพียงใช้เดินแต่ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนรองรับร่างกายและรักษาสมดุล ดังนั้นถึงแม้จะเดินไม่ได้คุณยังฝึกขาได้ขณะนั่งเลือกเก้าอี้ที่มั่นคงนั่งหลังตรงวางเท้าทั้งสองข้างบนพื้นแล้วค่อยๆยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นสัก สองถึงสาม เซนติเมตรค้างไว้สักครู่แล้วลดลงทำสลับข้างไม่ต้องยกสูงไม่ต้องค้างนานสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมออ่อนโยนและโฟกัสที่ความรู้สึกของกล้ามเนื้อต้นขาและน่องที่ทำงาน ท่านี้ไม่เพียงเพิ่มความแข็งแรงให้ขาแต่ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดีเมื่อกล้ามเนื้อต้นขาและก้นถูกกระตุ้นมันจะช่วยผลักเลือดกลับไปที่หัวใจทำให้เท้าอุ่นขึ้นหัวใจเต้นมั่นคงขึ้นและคุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นเมื่อลุกยืนฉันจำได้ว่านางสมใจเคยพูดติดตลกว่าตอนแรกขาฉันสั่นมากหมอแต่หลังจาก สองถึงสาม สัปดาห์ขึ้นบันไดรู้สึกไม่ต้องจับราวแล้วสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือทุกครั้งที่ยกขาคุณไม่เพียงฝึกร่างกายแต่ยังฝึกความมั่นใจว่าคุณยังเคลื่อนไหวได้ยังก้าวไปข้างหน้าได้แม้จะเป็นก้าวเล็กๆท่าที่สามบีบลูกบอลด้วยมือ บางท่าดูเล็กน้อยแต่ได้ผลยิ่งใหญ่ การบีบมือคือตัวอย่างที่ดีคุณแค่ใช้ลูกเทนนิสอุปกรณ์บีบมือแบบนุ่ม หรือลูกบอลยางเล็ก ที่ใช้คลายเครียดจับไว้ในฝ่ามือบีบเบาๆแล้ว ปล่อยทำซ้ำอย่างช้าๆสม่ำเสมอการเคลื่อนไหวนี้ดูง่าย แต่ถ้าทำเป็นประจำจะช่วยได้มาก ประการแรกมันกระตุ้นหลอดเลือดเล็กๆในฝ่ามือและแขนช่วยลดความดันโลหิตซิสโตลิก ในผู้สูงวัยประการที่สองแรงบีบที่แข็งขึ้นหมายถึงความสามารถในการใช้ชีวิตอิสระดีขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นแสดงว่าแรงจับมือสัมพันธ์กับอายุขัยผู้สูงวัยที่มีแรงจับมือดีมักเดินได้ง่ายขึ้น พึ่งพาน้อยลง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นฉันจำนายบุญชัยที่บอกว่า หลังจากฝึกท่านี้ไม่กี่สัปดาห์ มือผมตอนนี้เปิดฝาขวดน้ำได้ถือชามไม่สั่นแล้ว เมื่อก่อนถือตะเกียบยังหล่น ไม่เพียงช่วยร่างกายท่านี้ยังมอบความรู้สึกสงบทุกครั้งที่บีบคุณกำลังเตือนตัวเองว่า ยังแข็งแกร่ง ไม่ใช่ด้วยกล้ามเนื้อแต่ด้วยจิตใจที่อยากใช้ชีวิตอย่างมีพลัง ท่าที่สี่หมุนข้อเท้าขณะนั่ง ผู้สูงวัยที่นั่งนานมักมีอาการบวมข้อเท้า เท้าชาหรือรู้สึกเหมือนเลือดไหล ไม่ถึงเนื่องจากหลอดเลือดเล็กๆ ในขาทำงานน้อย ลงเมื่ออายุมากขึ้นวิธีง่ายๆ คือหมุนข้อเท้าขณะนั่งนั่งสบายบนเก้าอี้ยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นเล็กน้อยแล้วหมุนเท้าตามเข็มนาฬิกา ห้าถึงสิบ รอบจากนั้นหมุนทวนเข็มทำเหมือนกันกับขาอีกข้าง ท่านี้กระตุ้นหลอดเลือดเล็กๆในเท้าข้อเท้า และน่องให้ทำงานคล่องตัวขึ้น ช่วยป้องกันเลือดคั่งในขาลดความเสี่ยงต่อการบวม หรือตะคริวตอนกลางคืนฉันเคยแนะนำนายประสิทธิ์ที่ตะคริวทุกคืนให้หมุนข้อเท้าก่อนนอนหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเขากลับมาบอกว่า กลางคืนไม่ตะคริวแล้วนอนหลับดีขึ้น บางครั้งการเคลื่อนไหวเล็กๆ ถูกที่ถูกเวลาก็เปลี่ยนคุณภาพชีวิตได้และสิ่งที่ดีที่สุดคือท่านี้ทำได้ทุกเมื่อดูทีวีอ่านหนังสือหรือรอหลานกลับมากินข้าว ท่าที่ห้าเหยียดขาตรงขณะนั่ง ผู้สูงวัยหลายคนรู้สึกขาหนักบวม หรือชาหลังนั่งนานนั่นเป็นสัญญาณว่าเลือดคั่งในส่วนล่างของร่างกายการไหลเวียนไม่ดีเหมือนก่อนถ้าเหยียดขาตรงเกิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้ นั่งตัวตรงบนเก้าอี้ที่มั่นคงวางเท้าสบายๆแล้ว ค่อยๆเหยียดขาข้างหนึ่งไปข้างหน้าครั้งสักครู่แล้วลดลงทำสลับข้างตอนแรกอาจรู้สึกเมื่อยหรือสั่นเล็กน้อยแต่หลังจากทำซ้ำไม่กี่ครั้งกล้ามเนื้อต้นขาจะอุ่น ขึ้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นและความรู้สึกหนักขาจะค่อยๆหายไป สิ่งสำคัญคือความอดทนไม่ต้องเหยียดสูง ไม่ต้องค้างนานแค่ทำสม่ำเสมอวันละ สองถึงสาม ครั้งร่างกายจะค่อยๆ ปรับตัวและผลลัพธ์จะมาแบบเงียบๆ นอกจากช่วยให้เลือดไหลเวียนท่านี้ยังลดแรงกดในหลอดเลือดดำ ช่วยหัวใจและป้องกันภาวะอันตรายอย่างลิ่มเลือด ในระยะยาวคุณจะพบว่าการลุกยืนเดินหรือขึ้นบันไดง่ายขึ้นฉันเคยเจอนางมาลัยที่กลัวออกจากบ้านเพราะเท้าชาหลัง จากฝึกท่านี้สามสัปดาห์เธอบอกว่า ตอนนี้ฉันเดินลงสนามได้เองไม่ต้องให้หลานพยุง นั่นไม่ใช่แค่สุขภาพแต่เป็นความรู้สึกมีค่ารู้สึกว่ายังควบคุมร่างกายได้ ท่าที่หก วิดพื้นกำแพง ถ้าคุณรู้สึกว่าการฝึกแขนขายากหรือนอนคว่ำวิดพื้น ไม่ได้เหมือนคนหนุ่มสาว ไม่ต้องกังวลท่านี้แค่ใช้กำแพงในบ้าน และช่วยให้คุณฝึกส่วนบนของร่างกายได้อย่างอ่อนโยน และปลอดภัยยืนหันหน้าเข้าหากำแพงห่างประมาณหนึ่ง ช่วงแขนวางมือทั้งสองข้างบนกำแพงระดับไหล่ฝ่ามือแนบพื้นผิวแล้ว ค่อยๆ งอข้อศอกให้ตัวเข้าใกล้กำแพงจากนั้นผลักตัวกลับสู่ท่าเริ่มต้นทำซ้ำช้าๆ สม่ำเสมอสบายๆไม่ต้องรีบ อย่ามองข้ามท่านี้มันกระตุ้นกล้ามเนื้อสำคัญที่หน้าอกไหล่และแขนเมื่อกล้ามเนื้อเหล่านี้เคลื่อนไหวถูกวิธีการไหลเวียนส่วนบนของร่างกายจะดีขึ้นหัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีปอดขยายง่ายขึ้นและหายใจลึกขึ้นฉันเคยเจอนายสมศักดิ์วัยเจ็ดสิบปีหลังจากฝึกท่านี้ทุกวันเขาบอกอย่างจริงใจว่าผมรู้สึกยืนตัวตรงขึ้นหายใจเบาขึ้นเหมือนหลังเบาลงนิดหน่อยท่านี้พิเศษตรงที่ไม่กดดันเข่าหรือสะโพกคนที่มีปัญหาข้อต่อหรือสมดุลยังทำได้ ยังปลอดภัยและทุกครั้งที่ผลักตัวจากกำแพงคุณกำลังผลักความเฉื่อยความเหนื่อยล้าและดึงพลังชีวิตความมั่นใจและลมหายใจที่เบาขึ้นกลับมา ฉันมักบอกผู้ป่วยสูงวัยว่าเราไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นหนุ่มสาวสิ่งสำคัญคืออย่าให้ร่างกายแก่เร็วเกินไปผู้สูงวัยวัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีมักรู้สึกสูญเสียสิ่งที่เคยทำง่ายๆตอนนี้ยากขึ้นลุกจากเตียงใช้เวลานานยกมือหยิบของต้องถอนหายใจบางคนเลือกนั่งนิ่งๆคิดว่าแก่แล้วจะฝึกไปทำไมแต่การนั่งนิ่งนี่แหละที่ทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วขึ้นเมื่อไม่เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อหยุดทำงานเลือดไหลเวียนไม่ดีลมหายใจตื้นลงและจิตใจก็ง่ายต่อการรู้สึกหดหู่สูญเสียทิศทางการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยไม่ใช่เพื่อลดน้ำหนักหรือมีกล้ามสวยงามแต่เพื่อรักษาศักดิ์ศรีรักษาความเป็นอิสระเพื่อให้ทุกวันยังสวมเสื้อผ้าได้เองถือชามข้าวได้เดินออกไปหน้าประตูได้เมื่อต้องการและที่สำคัญคือไม่รู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพราะทุกการเคลื่อนไหวแม้เล็กน้อยคือการบอกกับร่างกายว่าฉันยังอยู่ฉันยังไม่ยอมแพ้ หลังจากทุกสิ่งที่แบ่งปันสิ่งสำคัญที่สุดคือก้าวแรกไม่ต้องทำครบหกท่าไม่ต้องทำเยอะแค่เริ่มวันนี้อาจเป็นการเขย่งเท้า ขณะดูทีวีบีบลูกบอลขณะรอน้ำเดือด หรือเหยียดขาก่อนนอนให้ร่างกายได้ตื่นขึ้นทีละนิดไม่เร่งรีบไม่วุ่นวายแต่สม่ำเสมอฉันเข้าใจว่ามีวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยท้อหรือไม่อยากทำอะไรเลยแต่ในวันนั้นแค่ยกมือขยับขานิดเดียวคุณก็ได้หว่านเมล็ดแห่งความหวังให้สุขภาพแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะจำไว้ว่าคุณมีคุณค่าไม่ใช่เพราะทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่เพราะคุณยังพยายามยังใส่ใจตัวเองถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ฉันขอเชิญกดติดตามช่องและแชร์ให้คนที่คุณรักบางทีการเคลื่อนไหวเล็กๆจากวันนี้อาจช่วยให้อีกคนแข็งแรงขึ้นมีความสุขขึ้นและเหงาน้อยลงในวัยชรา